สวัสดีค่ะ วันนี้หนูน้องจะพามาทำต้มข่าไก่นะคะ ในแบบคีโตนะคะ แต่ว่าคีโตจะไม่กินหอมใหญ่นะจ๊ะ เห็ดกินได้นะคะ กินได้น้อยๆนะคะ ต้องนับคาร์โบไฮเดรตด้วยนะจ๊ะ ส่วนผสมและวัตถุดิบของเรานะคะ ก็มีน่องไก่นะคะ มีเห็ดนางฟ้า มีกะทินะคะ กะทิใช้กะทิยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใช้กะทิ 100% ไม่ใส่นมนะคะ ใส่กะทิแทน แล้วก็มีต้นหอม มีใบต้องโอ น้ำมะนาว น้ำปลาแท้นะคะ เครื่องสมุนไพรนะคะ มีข่า ใบมะกรูดนะคะ พริกสดนะคะ ตะไคร้หอมนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ เป็นเกลือชมพูนะคะสำหรับปรุงอาหาร มีเกลือชมพู เกลือสมุทรนะคะ ใช้ปรุงอาหารสำหรับคนที่ทานคีโตเป็นหลักเลยนะคะ ไปรับชมวิธีทำกันค่ะ พริกสดนะคะ ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะคะ ถึงจะใส่เครื่องได้ หอมแดงค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศจะใส่ทีหลังก็ได้นะคะ แต่น้องใส่ก่อนเลยค่ะ เราจะเอารสชาติของมะเขือเทศด้วยนะคะ น้องจะไม่ใช้น้ำมะขามนะคะ คีโตไม่กินมะขามนะคะ ใช้น้ำมะนาวแทนนะคะ ต้มให้เดือดเลยนะคะ เดือดเสร็จเราถึงจะมาใส่ไก่กันนะคะ ค่ะ พอเราต้มสักพักนะคะ จนเครื่องหอมนะคะ เครื่องสมุนไพรทุกอย่างหอมแล้ว ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ คนทานคีโตจะไม่ทานหอมใหญ่นะคะ แต่นี่น้องใส่สำหรับให้แฟนทานนะคะ ใช้หอมแดงก็ได้ค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวคาว น้องแค่เกลี่ยๆให้อยู่ตรงกลางเฉยๆ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ จนไก่สุกนะคะ ประมาณ 15-20 นาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ มาช้อนฟองออกกันนะคะ ฟองที่ลอยขึ้นมา แบบนี้นะคะ ช้อนออกเลย ช้อนออกให้หมดเลยนะคะ ก่อนที่เราจะใส่เห็ดลงไป ค่อยๆช้อนเรื่อยๆเลยนะคะ จากนั้นพอเราช้อนฟองออกแล้วนะคะ มาใส่เห็ดกันค่ะ เราต้มไก่ได้ประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ ไก่สุกแล้ว ใส่เห็ดลงไปค่ะ ไม่ต้องคนนะคะ แค่ทำให้เห็ดจมลงไปก็พอ แบบนี้ค่ะ รอให้เห็ดสุกสักพักนะคะ ค่ะพอเห็ดสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ใส่ใบมะกรูดให้หอมนะคะ เดี๋ยวมาปรุงรสกันค่ะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำปลานะคะ ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ น้ำปลา วันนี้ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะที่น้องใส่ไปนะคะ คีโตกินเค็มได้ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็น้ำมะนาวนะคะ ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มาชิมรสกันดูค่ะ หอมมากเลยนะคะ ชิมกันก่อนนะคะ เติมเปรี้ยวอีกนิดนึงนะคะ บางคนไม่กินเปรี้ยวก็แล้วแต่เลยนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่ต้นหอมค่ะ ใบต้องโอค่ะ เสร็จแล้วใส่กะทินะคะ กะทิใส่สุดท้ายแล้วก็ปิดแก๊สเลยนะคะ ใส่ประมาณครึ่งกล่องนะคะ อาหารคีโตแบบนี้เรากินช่วงเช้าช่วงเที่ยงนะคะ อาหารที่หนักท้องกินช่วงเช้าช่วงเที่ยงจะดีค่ะ สีสันน่ารับประทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มข่าไก่คีโตนะคะ สูตรของหนูน้องเองค่ะ ต้มข่าไก่พร้อมเสิร์ฟค่ะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูน้องด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สายคีโตอย่าลืมทำรับประทานนะคะ